ไอ้หนุ่มน้อย มึงคิดเหรอวะ ว่าจะหนีออกจากเอาที่นี่ได้ เพราะว่ามึงต้องตายที่นี่แล้ววะใช่ไหมฆ่ามัน
อ้าวเฮ้ย ดูที่ว่านพดลจะหนีพ้นหรือไม่ครับพี่น้อง เฮ้ย
ไป นพดล
เฮ้ย มาแล้วครับ
หนีก่อน
เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะมึงไม่ใครกัน
เรานามแก้วฟ้าเป็นราชบุตรเสด็จพ่อแสงสุริยา การมาครั้งนี้ ต้องการมาช่วยนพดลกลับสู่สุริยาและที่สำคัญ อยากได้ตัวสมิงเลิศฟ้า ที่ไปฆ่าพ่อเรา
จะขอมากเกินไปหน่อยแล้ว ถ้าคิดว่าทำได้ก็เชิญเข้ามาได้เลย
ฆ่ามัน
ฆ่ามัน
อ้าวเฮ้ย
รอ
และแล้วราชบุตรก็ต้องเสียท่า ครับ
เอาสิ เราพลาดท่าเสียทีท่านแล้ว เดี๋ยวมัวช้าอยู่ใหญ่หรอ ตัดหัวข้าเลย
เจ้าเนี่ยเลย สายเลือดของกษัตริย์แสงสุริยา ช่างน่าเสียดายนะ องค์กษัตริย์แสงสุริยา มีกิตติศัพท์ล่ำลือไปทั่วทั้งสิบทิศ เป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือยากที่จะหาตัวจับได้ แต่ลูกชายของเขา ฝีมือไม่ผิดกับทหารปลายแถว
สมิงพ่อมน
ยังมีนะ เอาชีวิตมาลนหาที่ตายถึงที่นี่อีก เอาเถอะ ในเมื่อมึงอยากตายนะ ทหาร มึงจงปิดป้ายไม้ประกาศ ทั่วไปทั้งสิบสองวันนาอีกเจ็ดวันกูสมิงพ่อมน จะทำการประหารชีวิตไอ้แก้วฟ้า โดยการเชือดเนื้อทีละชิ้นทั้งเป็น
สมิงพ่อมน
เอาดิ มึงได้ตายสมใจแน่แก้วฟ้า
เอาแล้วครับ
เพียงออกรบครั้งหนึ่งก็ มาถึงคราวตาย เราเกิดมา อายอายไม่ไหว ไม่เว้น แล้วจะมีใครมาช่วยเหลือ ต้องถูกเชือดเนื้อ ทั้งเป็น
ไม่มีใครช่วยได้เลย
ครับ
นำตัวไม่คุ้มขังเว้ย
จะมี ใครมาช่วยพระองค์ได้หรือไม่ครับ